Action
วันนี้เป็นวันที่ 9 แล้วนะ ที่เราถ่ายคลิปให้ทุกคนดูอ่ะ แต่ในตารางวันที่ 9 ไม่มีนะ นี่ <laughs> เราได้กินขนมแล้วพี่มาร์ค
คืออะไรฮะ
มันเป็นคุกกี้ธัญพืชที่ไม่มีน้ำตาล
ซึ่งตอน
เราเพิ่งทำเมื่อวาน
อ๋อ
เราทำเองนะ เราทำเอง
ซึ่งถ้าย้อนกลับไปตอนนั้น3 เดือนที่แล้ววันที่ 9ไม่มีตัวนี้
ไม่มีตัวเนี้ย ตัวไหนตัวขนมใช่ไหม
เออ เอองั้นก็อดขนมไปแต่ตอนนี้คือ
คือได้กินขนมไงร่างกายได้กินขนมไง
เออดีจังอะ
แล้วก็ทุกคนค่ะตอนเช้าใช่ไหม
มันเป็น
แล้วก็ทุกคนค่ะอันอยากจะบอกว่าในการที่เราเริ่มต้นนะคะตื่นเช้ามาเราต้องไปเดินออกกำลังกายนะ
อืม
เดินออกกำลังกาย ได้ยินหรือเปล่า เดินออกกำลังกายสักประมาณ45นาที เดินเสร็จปุ๊บแล้วก็ทานข้าวเช้านะ
อ่า
เดินเสร็จปุ๊บก็ทานข้าวเช้า แล้วก็มื้อเที่ยงก็ทานตามปกตินะ มื้อเย็น
อืม
งดอาหารเย็น
อ่าฮะ
มื้อเย็นงดอาหารเย็นแล้วก็ ไปเดินออกกำลังกายตอนเย็น45นาที
เริ่ม แบบนี้มันก็เลยผอมลง
ใช่ ซึ่ง การ ที่เราเองจะลดน้ำหนักอันขอแจ้งให้ทุกคนทราบก่อนว่ามันมี2แบบนะพี่มาร์กนะ
เออทำสองเรื่องเหรอ
ใช่ทำก็คืออย่างที่หนึ่งก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้กินวิตามิน
อืมอ๋อ
เพราะหลายๆคนอ่ะ วันที่9แล้ววันที่8แล้วใช่ไหมอันนี้วันที่9ใช่ไหมคนที่เจ้าถามว่าไม่กินวิตามินได้ไหมคุณครูอัน
มีอืม
งบน้อยใช่ไหมคะ
อ่าโอเค
อันก็เลยจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องกินวิตามินถ้า เราทำ เดินออกกำลังกาย45นาทีตอนเช้าได้
เออ
ทานข้าวเช้าแบบลดลง 50%
ตอนนั้นตอนรู้สึกว่าเดือนแรกที่เราทำเราก็ยังไม่ได้เจอวิตามินตัวนี้
ไม่ได้ทาน
ข้าวเช้าคือคุณกินอะไรตอนนั้น
อันก็ ข้าวเช้าอันกินไข่ต้ม
แล้วก็ฉันจำได้ว่าเธอกินกาแฟดำ
กาแฟดำไข่ต้มก็คือไม่ต้องเสียตังค์เลยทุกคนคือหนึ่งตื่นเช้ามาเราก็ไปเดินออกกำลังกาย45นาทีแล้วก็มื้อเช้าก็ทานข้าวก็ทานไข่ต้ม
เออ กี่ฟองฮะ
2ฟอง 2-3 ฟองก็ได้แล้วแต่แล้วก็หยุด
แล้วก็หยุด อืม
แล้วก็กินกาแฟดำตอนนั้นนะกินกาแฟดำจนตาบว
อ่าฮะอ่าฮะอันนั้นใครทำถ้าทำได้ก็
<laughs> ก็ดีไง
วิธีการนั้นก็ได้
ก็ดีแล้วก็มื้อเที่ยงก็ทานข้าวตามปกติแล้วก็มื้อเย็นงดอาหารเย็น
อืม ขอปกตินี้ประมาณไหนอะมื้ออาหารจานเดียวแบบนี้
อาหารจานเดียวค่ะก็คือข้าวกะเพราไข่ดาวอะไรก็ได้ที่เรากินปกติอยู่แล้วไง
โอเค เครื่องเคียงเยอะๆได้ไหม
ไม่ได้
ต้องเริ่มงดแล้ว
ไม่กินนะต้องเริ่มงดนะแล้วก็มื้อเที่ยงกินแล้วใช่ไหมคะมื้อเย็นงดนะงดนะ
เออ มื้อเย็น อันนี้เป็นกฎเหล็กเลยใช่ไหม
ใช่งดนะแล้วก็ ไปเดินออกกำลังกาย45นาที เราทานวันละกระบอกเลยนะ แล้วก็มื้อเช้าทานวิตามินทดแทนมื้ออาหาร มื้อเที่ยงจะทานวิตามินก่อนอาหาร 15 นาที
แล้วก็กินอะไรก็ได้
แล้วถ้า กินอะไรก็ได้ที่อยากจะกิน
เออ
เมื่อวานยังไปกินอันนี้เลยอะไรนะ
บาร์บี
บาร์บีคิว บาร์บีคอนใช่ไหมตอนบ่ายๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็กินข้าวตามปกติ ตอนเย็นเราก็ไม่กินข้าว แล้วก็กินวิตามินทดแทนมื้ออาหาร
ค่ะ
แต่ระหว่างวันนั้นน่ะ เราเองชงแบบนี้ถือไปตลอดเลยเหมือนทานน้ำไปด้วย
อ่า
มันก็เลยทำให้ผิวเราอ่ะดีขึ้น เพราะว่าเราทานน้ำเยอะ
อืม
แต่ช่วงเนี้ยดีมาก ทำอันนี้กินเอง
อ๋อถ้าหิวก็เลยมีตัวนี้
ใช่ มันเป็นแบบ
กบเคี้ยวไประหว่างวัน
มันเป็นคุกกี้ธัญพืชที่ไม่มีน้ำตาล
อ่า
ไม่มีแป้ง มีไข่ขาวเป็นส่วนผสม แล้วก็มีน้ำผึ้งเล็กน้อย เท่ากับเราอยากจะกินใช่ไหมคะ เนี่ยพี่มา
คืออันนี้ต้องไปทำกินกันเองใช่ไหม
ทำกินเองนะ
อ่าไม่
<laughs> ทุกคนต้อง
ใน
ตัวบางไหม
ใช่
บางเยอะไหมพี่มา
ก็จนดึงฮื้อเสื้อขึ้นดูนิดนึงดิ คือแบบดูเอียงข้างๆหน่อยนิดนึง คือจนเห็นถ้าเป็นไปได้ก็แทบจะเห็นร่อง11แล้วอะนี่ซิทอัพไหม
ไม่ซิทอัพนะ
เล็กลงเยอะมากอะ
คือเราออกกำลังกายน้อยมาก แค่เราเดินพี่มาร์ค
เออแค่เดินใช่ป่ะ
เนี่ย แต่ ถ้าใครทำเองได้ ไม่ต้องไปกิน ไม่ต้องไปเสียตังค์
อ่ะ
ทำไม่ได้
นั่นแหละปัญหาคือ
ทำไม่ได้
ไม่ได้อะลดอาหารเย็นยากมากเป็นเรื่องที่ยากมาก
คือถ้าใครงดอาหารเย็นไม่ได้ ก็คือใช้วิตามินเป็นตัวช่วยได้
อันนี้ต้องเดินดูดถือกินแบบนี้ทั้งวันเลยเหรอ
ก็มันหิวตอนไหนก็กินตอนนั้นน่ะ
อ๋อ กินชาไทยทั้งวันจะผอมแน่เหรอ
อ้าว ก็เห็นไหมล่ะ
เออเดี๋ยวคนอื่นก็กินชาไทยตาม
ไม่ มันคนละแบบกัน อย่าไปกินชาไทยแบบนี้ในท้องตลาดมันก็ไม่ผอมนะ
เออฉันว่าบางคนมาดูคลิปวิดีโอแล้วเข้าใจผิด
พี่ม้าคือ
ผู้วันบอกว่ากินชาไทยแล้วผอมป้าก็เลยไปซื้อไอ้แบบนี้แล้วป้าก็ไปร้านกาแฟอะไรนะชาชักข้างๆ
นะ
ชงชาไทยให้ป้าหน่อยกระบอกนี้เต็มๆเลยผู้วันบอกว่ากินแล้วผอม
แบบนั้นอ่ะแบบนั้นอ้วนแบบนั้นอ้วน
เออ
อันนี้มันเป็นวิตามินทดแทนมื้ออาหาร
รสชาไทย
รสชาไทยที่มันมีทั้งวิตามินคาร์โบไฮเดรตกากใย
อ๋อ อ่า
ไฟเบอร์และมีโปรตีนในนี้
อ๋อ
มันเลยทำให้เป็นแบบนี้
อ๋อคือกินแทนอาหาร
ฉันกินแทนคืออันกินแทนอาหารแล้วก็กินแทนน้ำไปเลย
อืม
วันนี้อันก็ไม่เดินที่ฟิตเนสนะคะ เพราะว่าตอนเช้าอันไม่ได้เดินใช่ไหมนี่ทุกคนมาเดินที่ฟิตเนส ตอนนี้คนก็ยังไม่เยอะนะ นี่ อันมาเดินประมาณ 45 นาทีนะคะ เดี๋ยวก็กลับไปทำงานเหมือนเดิม วิธีการเดินของอันนะคะ ก็ปรับตัวชันนะคะ ความชันไปประมาณ 4.5 และความแรงนะคะ ในการเดิน อันจะใช้ประมาณ 4 นะคะ บางครั้งก็ 3.5 แล้วแต่ วันนี้เอา 3 ก่อนก็พอ เดินเบาๆ อันก็จะเดินแบบนี้ค่ะ 45 นาทีนะ พอเราเดินนะคะทุกคน เราเดินความชันแบบนี้ใช่ไหม ขาของเราที่มันเป็นเซลลูไลท์อะค่ะ มันก็จะค่อยๆหายไปที่มันเป็นเปลือกส้มใช่ไหมคะ ในแต่ละวันนะคะ ถ้าใครก็ตามที่ไม่ได้ลดน้ำหนักที่มีตัวช่วยนะคะ เราสามารถลดน้ำหนักได้นะ ตอนอันเริ่มต้นใช่ไหมคะ อันลดน้ำหนักแบบไม่มีตัวช่วยเลยนะ อันลง 3-4 โลเลยนะ อันทำแบบนี้นะ ตื่นนอนมาไปเดินออกกำลังกาย 45 นาที มื้อเช้าทานข้าวตามปกติ มื้อเที่ยงทานข้าวตามปกติ แล้วก็มื้อเย็นงดอาหารเย็น แล้วก็ไปเดิน 45 นาที จบ 1 วัน ทำแบบนี้ติดต่อกัน 1 เดือน อันลงไป 3-4 โลเลยนะ แบบไม่มีวิตามินเลยนะ ไม่มีวิตามิน แต่พออันนะคะ มาเจอวิตามินนะคะ มันทำให้อันสามารถไม่กินข้าวเย็นแบบสบายมากๆเลย จนร่างกายอ่ะทุกคน เป็นแบบนี้นะ ตัวมันจะบางลง ตัวมันจะบางลง แต่ถ้าใครสามารถลดเองได้ก็ไม่ต้องทานวิตามินนะ โอเคไหม โอเคนะ มื้อเที่ยงอันทานเมนูนี้นะคะ มีปลากับไก่ตะไคร้ และทานชาไทยตัวนี้นะคะ ก่อนมื้ออาหาร 15 นาที วันนี้ก็ทานข้าวปกติเลยนี่ เดี๋ยวอันไปกินข้าวก่อนนะ ระหว่างวันทานคุกกี้อร่อยมากเลยเป็นการลดน้ำหนักที่ชอบมาก ได้กินทั้งชาไทย แล้วก็ได้กินทั้งคุกกี้อร่อยมากครบวันที่ 9 แล้วปรากฏว่าวันนี้ลืม เอ๊ะ เมื่อเช้าเรากินอะไรบ้าง ซึ่งเมื่อเช้าอันไม่ได้ทานข้าวเนาะ อันทานวิตามิน แล้วก็มื้อเที่ยงอันทานวิตามินทดแทนมื้ออาหาร แล้วอันก็กินข้าวแกง 1 จาน แล้วมื้อเย็นไม่ได้กินข้าวเย็นกินวิตามิน เพราะว่าไปประชุมมา แต่ระหว่างวันมีกินขนมด้วยนะ มีกินขนมที่เป็นขนม คุกกี้ธัญพืชที่อันทำเองใช่ไหมคะ อันนี้แหละวันที่ 9 ส่วนใครดูแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ใช้วิตามิน ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนการทานได้ ซึ่งตารางการทานอันก็มีให้ใช่ไหมคะ ในส่วนของคนที่ไม่ได้ทานวิตามินเป็นตัวช่วย สิ่งสำคัญเลยนะ มื้อเช้ามื้อเที่ยงทานข้าวตามปกติ มื้อเย็นงดอาหารเย็นแค่นี้ก็ลงแล้ว ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้วิตามินก็ได้นะคะ สำหรับใครที่ใช้วิตามินคือคนที่ไม่ไหว <laughs> คนที่ลดแบบธรรมชาติไม่ไหวนะคะ ก็จะใช้วิตามิน วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ <laughs>